วันนี้มารื้อกระเบื้องหลังคานะคะที่บ้าน อันเก่าใช้ลอนคู่นะคะ จะรื้อมาทำเป็น metalsheet นะคะ เพราะว่าหลังคาเก่ามันผุมากแล้ว ด้านในก็จะเป็นพวกเหล็กกล่องนะคะ เป็นคานยึดอยู่ แล้วก็ต้องกระเทาะพวกปูนเก่าออกก่อน เพราะว่าลอนคู่มันสูงมันยึดได้แต่ว่า metalsheet มันจะเตี้ยกว่าก็เลยต้องทุบออก อันนี้เริ่มหุ้ม metalsheet แล้วนะคะ ก็จะวัดขนาด metalsheet ให้พอดีกับหลังคาที่จะหุ้ม เราต้องแนบให้สนิทด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้สกรูปลายสว่านยิงซ้ำ อันนี้เราจะใช้สกรูปลายสว่านประมาณ3 นิ้วครึ่งนะคะ แล้วเราก็เอาแผ่นมาต่อกันต่อให้สนิท อย่าให้เคลื่อนให้เท่ากันนะคะ แล้วเราก็ยิงซ้ำไปอีกนะคะ ส่วนสุดท้ายจะเหลือปิดแผ่น metalsheet ซึ่งมันจะค่อนข้างแคบนิดนึง เดี๋ยวจะตัด metalsheet ออกวัดขนาดคร่าวๆก่อนนะคะ แล้วทีนี้มันเผยอเล็กน้อย เราก็เลยเอาคัตเตอร์มาตัดตรง PU โฟมที่อยู่ใต้หลังคา metalsheet นะคะ หลังคาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ